สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ My Man U กับต้องพัทนี่นะครับ กลับมาแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับ หลังจากเกมที่ทางด้านของ Manchester United ครับ บุกไปเสมอกับ แอสตันวิลล่า มา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ รวมถึงข่าวรวบรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร เอริก เทนฮาก หลังจากเบรกทีมชาติจะอยู่หรือจะไป เดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ยังไงฝากทุกท่านนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมากับช่องทางของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับต้องพัทนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจหลังจากจบไปบ้าง
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ก็ขอขอบคุณคิเลเมนด้วยนะครับ สงบยังแคร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จความมั่นใจให้เต็มที่สำหรับเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับช่องทางของต้องพัทนี่ด้วยนะครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่เอริกเทนฮากเองแน่นอนนะแฟนแมนยูก็ลุ้นนะครับว่า เอ๊ะ ผลงานทีมก็อยากให้ดี เทนฮากก็อยากให้ไป แต่มันเป็นอย่างไรล่ะครับ เอาเกมล่าสุดก่อนละกันนะครับ ในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่า ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่จัดตัวออกมาได้เซอร์ไพรส์มากสำหรับทางด้านของเอริกเทนฮากนะ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ในการไปเยือนวิลล่าพาร์ค เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยทางด้านของเอริกเทนฮากนะครับ จัดมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง โอเค ระบบเดิมแน่นอนนะครับ สามประตูเป็นอังเดรโอนาน่า แนวรับมีทางด้านของนุสแซมัสราวี มีทางด้านของดาโลเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ ก็คือแบ็กช่วงปัจจุบันนะตอนนี้แหละครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยผมแปลกใจเหมือนกันในเกมที่มันควรจะต้องเก็บต้องเน้นอะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะส่งแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนส์นะครับ ลงเป็นคู่เซนเตอร์ ส่วนด้านกลางครับ กอบบี้เมนูเล่นร่วมกับทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนนะครับ เลือกจะพักอูกาเต้ พักทางด้านของคาเซมิโร่ สามตัวรุกครับ อเดโดกานาโช บูโน่ เฟรนันเดส มาคาเรตฟอร์ด อันนี้เป็นไปตามคาดนะครับ หน้าเป้าก็กลับมาเป็นลาซุสฮอยลุนที่กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าในเกมกับวิลล่าแน่นอนครับ แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ในส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าก็ยังติดๆขัดๆเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของเกมรุกที่ค่อนข้างจะมีปัญหาทีเดียวนะครับ ในเกมนี้เนี่ยมีโอกาสจบสกอร์ไปถึง สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ สำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเกมที่เจอกับ แอสตันวิลล่า แต่ว่าพวกเขาสามารถยิงเข้ากรอบเนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ยิงออกไปเอง สี่ ครั้ง แล้วก็ยิงติดบล็อก สอง ครั้ง ก็ ถือว่า มีโอกาสสร้างสรรค์เยอะครับ แต่ว่าไม่สามารถจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับ ในขณะที่วิลล่าก็มีโอกาสยิงถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่แมนยูก็มีโอกาสป้องกันได้นะครับ ทีนี้เรามาไล่ทีละแดนในเกมนี้ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยถ้าไล่ตั้งแต่แนวรับแน่นอนมันมีช่องโหว่ให้เจาะเสมอนะครับ ลองคิดดูว่าการที่โดนวิลล่าเจาะถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่ว่าในยุคนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังไงก็โดนนะครับ เพราะว่ามีช่องว่างให้เจาะระหว่างพื้นที่ half space back กับ center เยอะมากๆนะครับก็ต้องบอกว่ารอดตัวการเสียประตูไปได้แนวรับ แต่ว่าต้องบอกว่าหนึ่งคนต้องชมก็คือจอห์นนี่อีแวนส์นะครับ ต้องบอกว่าอีแวนส์นี่เป็นหัวใจในแนวรับแบบไม่น่าเชื่อนะครับ ในเกมดังกล่าว เพราะว่าจริงๆในวัย สามสิบห้า สามสิบหก ตรงนี้เนี่ยไม่ควรจะมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีประสบการณ์การสั่งการก็ถือว่าในแผงรับเขาน่าจะดีที่สุดในเกมนี้ส่วนแฮร์รี่แม็กควายจริงๆก่อนเจ็บก็โอเคนะครับแต่อย่างไรก็ตามแม็กควายเจ็บไปแล้วมีโอกาสพักยาวเหมือนกันนะครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกันสำหรับทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนนอกนั้นมาสราวีกับทางด้านดาโลดาโลเองเนี่ยมีจังหวะบล็อกสวยๆนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดได้สำหรับ เดียโก้ดาโลนะครับไม่งั้นนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเจ้าตัวก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ในสำหรับแผงรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆแดนกลางเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยโดดเด่นนะครับคอบบี้เมนูอิริกเซนแม้ว่าจะทำให้แดนกลางมันไหลลื่นได้แต่แน่นอนครับในเรื่องของพละกำลังเนี่ยยังแพ้ฟากฝั่งของวิลล่าอย่างยูริเตเลมันหรือว่าจะเป็นในด้านของลอสบาร์คลีย์ที่เขาเป็นประเภทแบบดัน เล่นหนักเล่นแรงตัดเกมได้เร็วนะครับแต่ว่าก็ภาพรวมยังถือว่าครองเกมไว้ได้ จริงๆในเกมรุกเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงผมว่ามองว่าถ้าจะดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะไปตกอยู่ที่บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับที่จริงๆในหลายๆเกมผมก็วิจารณ์ว่าเขาเล่นได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ตามเนี่ยเจ้าตัวในเกมนี้ถือว่ามีโอกาสยิงฟรีคิกชนคานมีจังหวะการจ่ายบอลสำคัญสำคัญได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ถือว่าดีที่สุดในแผงรุกแล้วแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยกานาโช ต้องบอกกานาโชเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสยิงเยอะที่สุดในทีมนะครับมีโอกาสยิงสามครั้งแต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้นั่นเป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้ ก็รับไปได้กองหน้าค่อนข้างจะฝืดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ถือว่าในช่วงเวลาหน้าสิวหน้าขวานของเอริกเทนฮากนะครับเจ้าตัวก็เอาตัวรอดไปได้อีกครั้งหลังจากสัปดาห์ก่อนเนี่ยแพ้กับสเปอร์คาบ้านมา ศูนย์สาม มาสัปดาห์นี้เนี่ยบุกไปเสมอวิลล่าแล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะเจอวิลล่าก็บุกไปเสมอกับทางด้านของปอร์โต้มา สามสาม แบบเกือบจะแพ้เหมือนกัน ทำให้หลายคนครับมานั่งคิดว่าเอ๊ะหลังจากจบเกมนี้มันมีเบรกทีมชาติเทนฮากจะอยู่หรือจะไปซึ่งผมเองก็ไปดูในเรื่องราวของข่าวสารต่างๆนะครับว่าเอ๊ะเทนฮากออกมาตรงนี้มี feedback อย่างไรกันบ้างนะครับก็มีนักข่าวของ บี บี ซี แล้วกันผมไปดูมานะครับก็ เขาอ้างอิงเลยนะครับว่าเขาไปถามกับทางด้านของ เซอร์จิมแรดคลิฟผ่าน บี บี ซี Radio นะครับ ก็แรดคลิฟเองเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆก็อนาคตของเอริกเทนฮากเนี่ยเขาก็ยังไม่อาจจะตัดสินใจได้นะครับเขาคงไม่ได้เรียกใครเข้ามาคุยแต่เขาบอกว่ามันต้องเป็นการทำงานร่วมกันของบอร์ดบริหารหลายๆคนในการที่ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ รายเรียกว่ารายละเอียดค่อนข้างจะเปราะบางมากนะครับแล้วก็พูดถึงว่าตอนนี้ทีมงานทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันแมนยูไนเต็ดให้ ก้าวหน้าขึ้นไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องเรียกประชุมอีกครั้งก็เท่ากับอนาคตของเทนฮาก บอร์ดก็ยังไม่สรุปนะครับว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับแต่นี่สนใจผมให้ fact เพิ่มเติมแล้วกันในเรื่องของเกมรุกที่เมื่อสักครู่เนี่ยผมบ่นไปว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมรุกในยุคของเทนฮากผมนับรวมเลยนะครับต้องบอกว่า และตอนนี้เนี่ย สภาพเกมรุกถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะครับ อันดับของแมนยูไนเต็ดเนี่ยตกมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ถามว่าหลายคนมองว่าเอ๊ะมันมันจะเป็นอย่างไรสำหรับอันดับตรงนี้เนี่ยผมมองเรื่องอันดับก่อนนะ ต้องบอกว่านี่คืออันดับที่ต่ำที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากเกิดขึ้นต่ำที่สุดนะของแมนยูในยุคของฟุตบอลที่มันก้าวจากดิวิชั่นหนึ่งก้าวมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ นะครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจบอันดับที่ สิบสาม ในปีนั้น นั่นคือครั้งสุดท้ายที่แมนยูไนเต็ดต่ำ กว่าท็อป สิบ ในการจบฤดูกาลนะครับแต่แน่นอนตอนนี้มันเริ่มมาอาจจะยังไม่เยอะมาก แต่อยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางแล้วครับ ก็ถือว่าอย่างก็ตามก็มันถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่มันเคยเกิดขึ้นมาในช่วงใช้คำว่ากี่ปีล่ะก็ต้องเรียกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วเนาะในช่วงหลังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทนฮากก็ถูกพูดถึงมากว่าในการซื้อตัวมาถึง สามร้อย ล้านปอนด์เนี่ยคุณทำทีมดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปคือเรื่องของเกมรุก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะซื้อตัวผู้เล่นเกมรุกมานะครับ ก็คือทางด้านของแอนโทนี ลาสมุดฮอยลุน และโจโฉเซิร์กซีนี่คือตัวรุกหลักๆนะที่เจ้าตัวซื้อมานะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องสถิติในเกมพรีเมียร์ลีกกันบ้าง คนแรกก็คือแอนโทนีครับ ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเทนฮากไปแล้วทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกนัด เขามีประตูเพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้นนะครับแน่นอนในตำแหน่งปีกมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาอาจจะต้องยิงประตูเยอะ แต่ว่าก็ในตำแหน่งเกมรุกก็ถือว่าน้อยนะครับ ส่วนล่าสุดฮอยลุนที่เข้ามาในฤดูกาลก่อนนะครับ ลงสนามไปแล้ว สามสิบสาม นัด ยังยิงในลีกได้เพียงแค่ สิบ ประตูเท่านั้น ถือว่าน้อยมากสำหรับกองหน้าที่จะเข้ามาพึ่งพาในการลุ้นแชมป์ลีกนะครับ ส่วนปีนี้โจเซอร์เซ็กซีลงในลีกไปแล้ว เจ็ด นัดนะครับ ก็ยิงไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยสิบ เกมเนี่ย เจ้าตัวยิงเป็นแค่ ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า ผมใช้ว่าน้อยมากๆ ส่วนแอนโทนีถ้ารวมทุกรายการก็ยิง สิบสอง ลูกจาก แปดสิบหก นัดนะครับ ส่วนลาสฮอยลุนรวมไปเนี่ย สิบเจ็ด ลูกจาก สี่สิบแปด นัด ก็ถือว่าค่าเฉลี่ยประตูเนี่ยน้อยจะจัดเลย อันนี้ผมใช้คำว่า น้อยจะจัดเลยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า percentage by game เนี่ยมันน้อยมากนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ย ชัดเจนครับว่าเกมรุกยังมีปัญหาแน่นอนสำหรับเอริก เทนฮากณตรงนี้นะครับ ทีนี้ล่ะในเรื่องของ ต่อไปเนี่ยใครจะเข้ามาเป็นกุนซือหลังจากมันมีกระแสข่าวตรงนี้ว่าเอ๊ะหลังจากจบทีมชาติถ้ามันเคลียร์กันลง เทนฮากไปไม่ไหวและต้องต้องถูกออกจากทีมเนี่ยใครจะเข้ามาอยู่กับทีมใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะเป็นหกแคนดิเดตตามนี้นะอันนี้ตามสื่ออังกฤษรายงานนะผมไม่ได้เต้าข่าวเองผมก็ดูจากสื่ออังกฤษมา เขาก็มองว่าคนที่พัวพันคนแรกแน่นอนครับยังหนาหูก็คือแกเรธ เซาเกตอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวไปเป็นเหมือนประมาณประมาณฝ่ายเทคนิคของยูฟ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อย่างไรก็ตามแต่มันก็อาจจะไม่ได้ตัวที่ชอบมากสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่ คนที่สองที่เข้ามาพัวพันก็คือโทมัสทูเคิลครับทูเคิลเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นข่าวหนาหูตั้งแต่แยกย้ายกับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกงานเยอะและอาจจะมองว่าวัฒนธรรมของแมนยูตัวผู้เล่นอาจจะไม่เหมาะสมดังนั้นเนี่ยทูเคิลยังอยู่ในระดับที่ก้ำกึ่งนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็ยังพัวพันกันอยู่นะครับก็คือกรัมพอตเตอร์ซึ่งกรัมพอตเตอร์เนี่ยเคยทำงานกับแดนแอชเวิร์ธมาที่ไบรตันแล้วก็เคยสร้างทีมมาจนได้ดิบได้ดีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทางด้านของแกรมพอตเตอร์ยังคงมีสัญญากับเชลซีอยู่รับเงินเดือนอยู่นะครับ อาจจะยังตัดไม่ขาดแต่ถ้าแมนยูต้องการจริงค่าเหนื่อยแพงมากนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ ต้องใช้เวลาการสร้างทีมใหม่อีก ส่วนหนึ่งคนที่เรียกว่าเขาบอกแทรกซึมมาแล้วมีโอกาสจะสูงที่สุดนะผมว่าใช้คำว่าเต็งแบบต้นๆเลยก็คือ รุดฟานนิสรอยครับอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยเป็นกุนซือของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนมา เจ้าตัวทำงานกับเทนฮากมาอยู่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็มีสิทธิ์นะครับถ้าเทนฮากกระเด็นจริงๆอาจจะได้รักษาการแทนต่อเลย อาจจะถึงจบฤดูกาลหรืออาจจะถึงแค่ปีใหม่มีสิทธิ์สูงแต่ว่าเจ้าตัวรู้อยู่แล้ววัฒนธรรมของแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างไรนักเตะมีความ respect เขาค่อนข้างจะสูงนะครับก็มีโอกาสเช่นกันส่วนอีกสองคนนะครับที่พัวพันเข้ามาก็มีซิโมเน่ อินซากี้กุนซือของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานซึ่งปัจจุบันเองก็ถือว่าพาทีมอยู่ในระดับที่ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะในแชมเปี้ยนส์ลีกเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่า บุกไปยังเสริมแมนซิตี้ได้ด้วยนะครับก็มีโอกาสที่เข้ามาผูกพันแต่ว่าผมยากอยู่กับอินเตอร์ดีกว่านะครับณตอนนี้ส่วนหนึ่งคนนะครับก็คือทางด้านคิวรานแมคเคนนาอดีตทีมงานของเอริกุน่าโซชาซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุมอิปสวิชอยู่นะครับถามว่าดูผลงานดีไหมผมว่าก็รุ่งรุ่งรอนๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการปั้นตัวที่ดีปัจจุบันเจ้าตัวอายุสามสิบแปดเนี่ยการอยู่กับอิปสวิชมันก็คงจะดีกว่าเพราะต่อสัญญาไปแล้วด้วยนะครับโอกาสที่จะมาก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะสามารถ ไปคุยกับบอร์ดได้หรือเปล่าในช่วงของ FIFA Day ที่กำลังจะเข้าถึงณตอนนี้นะครับแต่ผมย้ำนิดนึงนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยของเทนฮากนะครับย่ำแย่จริงๆนะครับสิบนัดที่ผ่านมา ลงสนามในทุกรายการเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สามนัดในลีกเนี่ยเก็บได้แค่สองนัดในเกมกับฟูลแลมแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเสมอกับแพ้ค่อนข้างจะมาหนักเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งชนะที่เยอะที่สุดก็คือ อี เอฟ แอล Cup หรือว่าคาราบาวคัพที่ชนะบาร์ลี่ เจ็ดศูนย์ ก็ไม่ได้วัดมาตรฐานอะไรส่วนในยูโรปาลีกปีนี้ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็ถือว่า สิบ นัดที่ผ่านมาชนะได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองสำหรับเอเทนฮากหนักหน่วงพอสมควรครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอติดตามกันได้ว่าเทนฮากจะอยู่หรือจะไปต่อจากนี้นะครับเราก็จะติดตามกับ My Man U มาเรื่อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับอย่างทางด้านของเคลียร์เมนนะครับสยบรังแค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จความมั่นใจให้เต็มนะครับที่สนับสนุนช่องต้องพัทนีและให้เราได้เจอกันแบบนี้ขอบคุณมากๆครับ